เอาแล้วดูได้ไงว่าใครเป็น
โอเคครับ สวัสดีครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
มันจะวาร์ปหาย
im goocay นะครับผมแล้วก็วันนี้เราก็มาเล่นเกม Roblox กันอีกเช่นเคยนะครับกับ map เชี่ยอะไรวะกูอ่านไม่ออกมันไม่ได้
แมปฆาตกรเกมบั๊กปัญญาอ่อนกระจอกกระจอก
<laughs> ไอเวน
เดี๋ยวอ่านให้ฟัง
ก็เป็น map ฆาตกรนะครับคล้ายๆแนว
ฟัง
Dead by Daylight นะครับผม และตอนนี้เราก็เริ่มเกมกันมาแล้วนะครับ แล้วผมก็ได้เป็นฆาตกรนะครับผมจะไล่ฆ่าเพื่อนเรากัน
โอ้ว้าว
มารอเวลาเริ่มเดี๋ยวพวกมึงโดนกู
โอ้น่ากลัวจังเลยค่ะ น่ากลัวจังเลยค่ะ
โอ้ my god ได้เป็นฆาตกรซะด้วย
ได้เป็นสองรอบแล้วเนี่ย
เว้ยน่ากลัวมากเลย
มันคือแมป
สร้างไม้ก่อน
โอ้ว้าวว้าว
จะว้าวทำไมเนี่ย
S
ตกใจอะไรตื่น เต้นอะไร
Escape the
ไม่ต้องตื่นเต้นหรอกครับ
โอ้ย
เดี๋ยวกูไล่ฆ่าแน่
เดี๋ยวต่อย
เปิดมากูว่าเจอเลยว่ะ
อ๋อใส่ก่อนอีฟอีฟอีฟเอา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 แม่งไม่เคยจะเห็นแก่เพื่อน
<laughs>
ตาย คิวตาย
ไอ้เหี้ย
ไม่น่ารอด
สามเห็นสามคนน่ะคิดเอา
อีฟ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 
เจอทีเดียวสามคนนี้จะไล่ใครดีเนี่ย
อีฟดิอีฟดิ
ไล่ครับ ไล่ครับเฮ้ย เจอแล้ว เจอคิวแล้ว
ตามมาสิไอ้โง่
คิวอย่าล่อมาดิ
อ้าวด่ากูโง่ใช่ไหมมึงด่าฆาตกรโง่ใช่ไหมได้
บอส
อืมแล้วทำไมอ่ะ
ได้
คือฆาตกรจะเอาไหมล่ะ
ได้ ได้ดิ ได้ดิ
แม่ง แม่งเล่นขี้โกงว่ะ
เอา
เอ้า
พี่โกยังไงวะ
คิวกู ไปชูไปคิวดิ
อีฟอยู่อ่ะบอกว่าอีฟอยู่อ่ะ
อยู่ก็มา
แม่งทำนิสัยแบบนี้แม่งไม่ได้เลยว่ะ
เอา
สวยสวยสวยเสร็จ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 แน่นอน100%
ดีมาไอ้
เห็นไหมเขาบอกแล้วว่าข้ารอให้เขามีประโยชน์
ไปหนึ่งที
คิวไปคิวเดียว
ชี้ไอ้โง่มันเป็นแผนเขาวางไว้ตั้งนานแล้ว
อ๋อ อ๋อ โอเคโอเค
เดี๋ยวกูไปชูไป กูไปชูไปคิวก่อน
โอ้
มันจะตาย
เมื่อกี้กูเห็นเงาใคร
ไม่ว่างไม่
เออใช่
หัดเอา perk heal ตัวเองมาบ้าง
เมื่อกี้กูเห็นใครนี่ไง เห็นในหัวโล้นญาติไอโชว์
เฮ้ยมันมีคนฮิวเขาด้วยไอ้เบคอนใส่เสื้อฟ้าๆมันฮิวอ่ะ
โอ้หาที่แอบไปก่อนหาที่แอบไปก่อนหาที่แอบไปก่อนเติม
โอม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 
โอ้ทำไมมันชอบเดิน
อยู่
เอ้า
ติดวะ
เข้ามาในนี้นะเนี่ย
เออแอบนั้นไปแอบนั้นไปเออเดี๋ยวกูเข้าไปชู
ไอ้โล้นอย่าล่อมาไอ้โล้นอย่าล่อมา
โดนไปหนึ่งทีนี่
ไอ้โรถนี่ อะ
ไอ้บอสมานี่ไม่มาเนี่ยมานี่เนี่ยบอส
อย่าไอ้โชว์
อ่า
โง่
อะไร
มึงออกจาก
ไอ้บอสมันนี่หรอ
ไอ้ที่อ่ะ
เมื่อกี้มึงเรียกไอ้บอสจะมาแอบหรอ
ไอ้บอสด้านหลัง
อย่า
เออ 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 ฉับ
อีไอโชว์มันนี่มา
ดีกว่าเลย
เฮ้ยโดนหนึ่งที
เดี๋ยวหิวให้เดี๋ยวหิวให้
มานี่มานี่มานี่
มา
เอาไอ้เบคอน
เออ
มึง
มันเห็นปะไม่เห็นไม่เห็นหรอกไอ้ที่มันโง่
มันโง่
ชิวเหรอ ไอ้เบคอนมึงชิวเหรอ
แอบก่อนแอบก่อนไอ้กี้อยู่ใกล้
รู้จักแต่
เองบาดเจ็บไหม
เฮ้ย
บาดนะ
แม่งติดไม้
บอสบอส
มันอยู่แถว
ไป
เอออย่าโผล่อย่าโผล่เดี๋ยวไอ้บอสตายเดี๋ยวเราค่อยไปชุบ
โอ้ยอยู่โคตรใกล้ โอ้ยมึง อยู่โคตรใกล้อ่ะ
บอสสู้ๆบอสสู้ๆสู้ๆ
ปึ๊บ โดน
รอเลยรอเลยเอ้ย
เดี๋ยวไปชุบ
วาง
ชุบชุบ
เดี๋ยวไปชุบ
กับดักครับ
เฮลมีปี
ใจเย็นทำใจเย็นทำใจเย็น
แล้วก็เปิด skill
มันเห็นแล้วไอ้โชว์หนีออกเลยหนีออกเลยมันเห็นอยู่แล้วมันเปิด skill มันเปิด skill เออมันพี่แกน
เอ้าทำไมถังน้ำมันหายไปต่อหน้าข้าเลยวะ
มันหมด
ภารกิจเสร็จแล้วไง
quest แล้วไงมันหมด quest แล้วไง
ไอโอมถอยมาโอมหันหลังมาดิ
มึงจะ คิดว่าหนีรอดเหรอไอโชว์
เห็นอยู่
เฮ้ยมันติดอะไรวะเนี่ยเออจุ๊บ
มึงคิดว่ามึงหนีรอดเหรอมึงแอบในพุ่มไม้ไอโชว์
โอเคไป
อย่าคิดว่ากูไม่เห็นนะ
มาแล้วเพื่อน
เอา
มานี่มาเดี๋ยว
ทำไมมันหายไปไวจังวะ
กูเก่งไง
กูเก่งแกนี่ไง
<laughs>
นี่ไงกูเก่งใช่ป่ะ
ไปบอส หนีต่อไอโชว์ไอโชว์หนี
อย่
กู
โชว์หนีเลย
า
เก่งกูเก่งเอ้ย
อย่า
ติด
เนื่องกับระดับพระเจ้าเลยนะเว้ย
เก่งใช่ป่ะ
เฮ้ยแป๊บแป๊บปุ่มคีย์บอร์ดเผลอไว้แก่
กูเก่งเยอะเรียบร้อยโอ้มึงโดนไปก่อนเลยเพื่อน
ปิดประตูไป
โอ้ย โอ้มึนด้วยมีการแบบมึนด้วยนะ
ปิดประตูอัดหน้าไงกด
ปิดประตู ปิดประตูใส่ โอ้ยต้องมาทุบไม้อีกน่าเบื่อ
ปึ๊บ
โอ้โหผู้หมาย
ปึ๊บ กูเนียนกูเนียน
อยู่ไหนกันครับ
เงินก็หาแล้ว
เฮ้ย
ไอโชมมานี่
เฮ้ย
จะหนีไปไหน
<laughs>
โอ้ย
เดี๋ยวเวลาทุกพี่ดิ
บอสอย่ามาล้าสอดอย่าขอร้องเอาอันอื่นไปน่ะข้างหลังน่ะมีอยู่อ่ะ
เออรอชิว
<laughs>
วันต้นตีน
ฟันเอาไปหนึ่งฉับ เอาเฮ้ย
เก็บก่อน
อะไรเนี่ย
ๆโอมช่วยตัวเองไม่
เก็บฟิวชิว
โดนอีก
ได้
มึงก็มาหากูดิเดี๋ยวกูสอนเอา perk เดี๋ยวตาหน้ากูสอนเอา perk แต่วิ่งมาหากู
เอาเจอเบคอนอีก
มาทางนี้ทางนี้ทางนี้มาหา
ไล่ไล่ไล่ดิไล่
กู
มาเนี่ยเข้าในนี้เข้าในนี้อย่า
แล้วก็
เข้าไปเข้าไป
ฉาบ
เฮ้ยในนี้มีกับดัก
ไม่โดนวะ
ในนี้มีกับดักนะในนี้มีกับ
นี่ฉาบ หนึ่งที
เห็นไหมตรงนั้นนะมีอ่ะ
<laughs> ไม่มีการตั้งกับดักไว้ด้วย
นี
เฮ้อ
่
คิวคิวเฮลมีปีดเฮลมีปีด
กูทำอะไรเก็บ
เบคอน
<laughs>
มึง
อ่า
ไอโชว์หยิบฟิวไปหยิบฟิวไป
แป๊บนึงขอไปเอาฟิวก่อน
ตาย
เอ้าใครจะฮิวใครก่อนเนี่ย
ตาย
<laughs>
ไอ้หยิบไปใส่เลย
โอ้โหแล้วขึ้นไม่ได้ด้วยนะ
เฮ้ยเสร็จแล้ว
ไอ้บอส ไอ้บอส
ปึ๊บ โดนใครวะโดนไอคิว
เอาอีกคิวมึงล่อมาทำไมไปละ
ตาย ฟันไม้ นะครับไล่ต่อ
ใครเขามาเกิด
เอาไอ้บอสตายไอ้บอสตายได้ไงอ่ะ
บอสเข้ามาแล้วเพื่อน
เฮ้ย ไปดิ
อะไรอะไ
เราเพื่อนกัน
ไม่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 มันไล่แต่กูเพราะว่ามันขี้แค้นนี่
ร กูไม่ได้ไล่แต่มึงกูไล่ทุกคนถามดิ
นะอยู่นิ่งๆ โชว์อย่าลากมาโชว์
ว่าไม่ไม่มันเจอกูมันก็ไล่แต่กูอะไอ้เหี้ยแล้วน่ะไอ้ที่ไอ้คิวโดนฟันมันก็ไล่กูอะ
เอาก็มันวิ่งไปแล้ว
ฟิวสุดท้ายแล้ว
ไม่ระวัง
มึงวิ่งช้ากว่ามันอะ
มาฟิวสุดท้ายละ
ไม่ระวัง ได้เนี่ยชีวิตท้ายเนี่ยมันจะมาเอากูแล้วเนี่ย
ก็กูเห็นมึงอะ
นี่ไง
สวย
ขี้แค้นนี่
เสร็จละ
เหลือปั่นไฟอย่างเดียว
ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ยไม่โดน
เป็นจุกจุกจุก และไอ้บอลพาจุกเอ้ย
ไอพอร์ตพาจูกว่า อืมสับ
อุ๊ย เครื่องระเบิด หนีแล้วจ้า
มันมีคนกำลังฮิวเขาอยู่เขาจะบอกให้
ไอ้กี้มันยืนนิ่งทำไมวะ
อะไรกูฟังเสียงเมื่อกี้ได้ยินเสียงน้ำเฉย
ฝนตกอ่ะ
เฮ้ยโชว์โชว์โชว์มาช่วยหน่อยโชว์
โชว์อะไรจะเสร็จแล้วเนี่ยปั่นไฟเสร็จแล้ว
ปั่นไฟจะเสร็จแล้วเหรอ
ไอ้โชว์ช่วยด้วย
อ้าวปั่นไฟจะเสร็จแล้วใช่ไหม
มึงจะเล่ามาทำไม
ช่วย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 ปั่นช่วยปั่นช่วยกันปั่น
เฮ้ยจุก
นี่ เอาไปหนึ่งที
โชว์ไปโชว์เอ้าไอ้โชว์
ไอ้ตรงนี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 ้บอส
อย่า อย่าปั่นพลาดกันนะคะอย่าปั่นพลาดกันนะครับ ปั่นพลาดเดี๋ยวเกมกันหมด
ใช่ครับ
เฮ้ยเหมือนว่าเดี๋ยวเกมจะจบ
นี่
เฮ้ยไอ้อาชี
ไปไปกูไปปั่นที่ต่อไปแล้ว เดี๋ยวขอซ่อมไม้ตรงนี้ก่อนจะได้เพื่อน
โอ้โ
เฮ้ย
จะเสีย
หเจอสามเจอสอง
เอา
ช่วยด้วย
โดน
ช่วยด้วย
รู้อย่าสั่งอย่าสั่ง ไอ้นี่มา เดี๋ยวฮิวให้เลยเดี๋ยวฮิวให้เลย
ไป
โอเค
เอาอยู่นิ่ง
โอ้โหไอ้ที่แม่ง เล่นโปร
เอา
ที่มันแขนเฮ้ยช่วย
เย้กูโปรอีกแล้ว
ๆเอาไป
ช่วยช่วยหน่อยฮิวหน่อยฮิว
ฮิวหน่อย
เองเลือดเต็มแล้ว
ฮิวเหรอมึงไม่ได้เจ็บมึงไม่ได้เจ็บ ไปปั่นไฟต่อเครื่องสุดท้ายแล้วน่ะ
ไอ้ครับไอ้ฆาตกรไอ้โง่ทำกูไม่ได้หรอกไอ้โง่ ฆ่ากูไม่ได้หรอก
เดี๋ยว พอกูไล่มึงก็บอกว่ากูขี้แค้นแต่มึงอีก
เอา
เอามานี่เดี๋ยวฮิวให้
หรอก
เดี๋ยวฮิวให้
มันคือความ ไม่ก็มึงโง่ไง ก่อน ฆาตกรเขาต้องมีสมองมันฉลาดไอ้โชว์
มีอยู่แล้ว
ระวังไอ้โชว์
ไอคิววิ่งตามมาวิ่งตามมาวิ่งตามมา
อ่า
มาเร็วช่วยกันปั่นสี่คนเลยเนี่ยมีกันสี่คนเลย
ทำไมฆาตกรมันเดินเร็วจังวะ
เอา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 
โอ้ ฆาตกรมาแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฆาตกรทำไมฆาตกร
สวัสดีครับ
มันเดินเร็วไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเองหนีไป
สวัสดีเอ้ยไม่โดน
โชว์โชว์โชว์เองต้องเสร็จ
สวยเสร็จไหมน่ะเสร็จแล้ว
แล้วเนี่ย เอ
โอ้ย
เออ
อย่าเอ้ย
อ
อยู่
Escape Escape
เว้ย
กูมีแผนเว้ย
ไปเอฟ
ถ่ายคลิปแล้วแพ้
เฮ้ยไอ้ที่แม่งเอากู
บอส
เออเอฟอยู่ข้างหน้า
โอ้โห
โอ้โหแม่ง
ไป
วิ่งกัน
คิวคิวไป escape เลยคิว
ไอ้เหี้ยวิ่งกันเต็มเลย
เออไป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 
โอ้โหแล้วกูวิ่งตามหลังอะดูดิ
บอสไอ้บอส
ไปแล้ว
ไอ้เหี้ยแล้วกูวิ่งตามหลังอะ
ไอ้บอสไปไหน
Escape ไง
โทรมา โทรมาตรงนี้มาตรงคำว่า
อ๋อ
loadout
ได้ได้ได้
กด E เข้าไปเว้ยแล้วมึงจะเห็นมันจะมีคำว่าโลอ่ะเองเห็นไหม
แพ้เลยครับทุกคน
O L L
อ๋อ
ไอ้ที่แม่ง
กดไป
เข้าอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าขอ
กากว่ะ
เอาที่มันมีเหมือนแบบ
แอคก่อน
ไอเบคอน
ดึงผ้า
หิวดิหิวดิหิว
เออดึงผ้า
ไอเบคอน
ดิ
โอเคได้ละกับมันมีอะไรบ้างเนี่ย
อะเครือ
มีเพื่อนเรีย
สรุปรอดหมดเลยว่ะ
เองเอาอันที่มันมีเหมือนมือแล้วก็มันก็ดึงผ้าพันแผลอยู่อะเห็นไหม
โอเคมาเลือกด่าน
ได้ใส่แล้วใส่แล้ว
เออนั่นแหละมันจะฮิวตัวเองได้
เราต่อไปเราเป็นผู้รอดชีวิต
มันมีสามขั้นมันมีสามขั้น สุสานดีกว่า เดียลามเบลติ๊กติ๊กติ๊กกง เชื่อปะว่าตอนนี้กูอาจจะได้เปลี่ยนเว้ย
ใช่
อาจจะนะ
ไม่เชื่อ
อาจจะเว้ย อาจจะ
ต้องเชื่อไหม
เว้น เว้นไว้ในคำว่าอาจจะ
ใส่ไปแล้วหนึ่ง
ไม่ได้ แล้วมึงจะทำลายเพื่ออะไรวะไอ้หนู
อะไร
ฆาตกรมา
ฆาตกรไม้
มาเดี๋ยวกูไปใกล้ๆอ่ะ ไอ้ที่ซ่อม
เฮ้ยมาแล้ว
ใส่ใส่ใส่
ไอ้เหี้ยไปแล้วไอ้โอมไป
ใส่ไปอีกหนึ่ง
เปิดประตูเปิดประตู มาวิ่งมาเตรียมปิดเตรียมปิดเตรียมปิด
มันเดินย้อนมาหรือเปล่า
อันนั้นข้าใส่ไปแล้วโชว์
ไปไปไปหา
มันไปแล้วเว้ย
ซ่อมซ่อมซ่อมหน่อย
เฮ้ยมันเดินอยู่แถวเนี้ยมันไม่ยอมไอ้นี่เว้ยเดี๋ยวซ่อมเอง
ซ่อมหน่อย ซ่อมหน่อยชี้ซ่อมหน่อย
ซ่อมละ
เออ
เฮ้ยไอ้โอม
มันทำอะไรอ่ะ มันยืนนิ่งทำไมอ่ะ
ไอ้วะ
มาเล่นเป็นบอฆาตกร
มันกำลังงงหรือเปล่า
เฝ้าเฝ้าไปอยู่ในพุ่มไปอยู่ในพุ่มไม้ไปไปไปอยู่
ไปเลย รอบนี้ฆาตกรเอ๋อๆนะครับเล่นง่าย
โชว์เอามาใส่ตรงนี้เหลืออันเดียวแล้ว
เร็วโชว์
เออได้
สุดท้าย
เดี๋ยวพี่เป็น
ข้างบน
ฆาตกรมันเอ๋อ
แก๊ง
ข้างบน
นะครับเล่นง่ายนะครับรอบนี้ฆาตกรมันเอ๋อจัด
หมู่บ้านคนมาหมก
ยืนนิ่งอะไรของมันก็มาแล้ว
เออไป
สวย
ไปละอันนึง
เสร็จภารกิจแรกอย่างเร็ว
ยังเลยครับ
อีกอันนึงเหลืออีกอันนึงเหลืออีกอันนึงเดี๋ยวกำลังเปิดกล่องอยู่
เหมือนกัน
น่าสนุกเลยว่ะฆาตกรไม่เล่นอะไอ้
จากหมู่บ้านโคนม
เอ้ยโอ้ย
เหี้ยเอเค
เนี่ยมันเอ๋ออะไรของมันเนี่ย
มันเห็นเจอแต่มันไม่ยอมตีอ่ะ
ดูดิยืนข้างหน้ามันเลยเนี่ย นี่ยืนกับมันเลยเนี่ยมันไม่ตีเนี่ย
กระตุกกู
เหมือนเป็นอะไรอ่ะเหมื
นี่ไง ไปไปไป
อนเป็นมิตรอ่ะเหมือนไม่อยากตี <laughs> ไม่อยากฆ่า
มันไปต่อ
ไม่มันเลย
บอสเร็วๆนี่เลย เออ
คืออะไรวะ
แอชิเมนต์แอชิเมนต์
ไอ้บอสโดนไล่แล้ว มันไล่บอสเว้ย
มีแขนปุยหมุย
ไล่บอสอยู่
ค่าเก็บเพชรรอซื้อฆาตกร
ถังน้ำมันใกล้เสร็จแล้ว
ไอโชว์ดูดิมันไม่ทำอะไรข้าเลยข้าบอกแล้ว
แล้วเราก็ ฮิวตัวเองยังไงวะเนี่ย
โอเค
เห็นแล้ว
มันตีมันใกล้บอส
มันทำแล้วมันทำแล้วมันกวนตีนข้าแล้ว
เออเนี่ยมันทำแล้วมันทำแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยมัน 99% แล้วว่ะ
เออแม่งมันจะแพ้แล้วไงมันรู้ตัวไงมันโง่ไงเนี่ยมันกระจอก
ไอสัตว์เอ้ย
มันฮิวยังไงวะเนี่ยฮิวตัวเอง
เอาจริงๆก็ไม่เท่าไหร่
ต้องกดนั่งอะไรฮิวเองเอาเปิร์มาเปล่า
เอามาเลย
กดนั่งแล้วอีไง
เออเออเออ
เก็บตังค์ซื้อสแกร์โคดีกว่า
ไอ้คิวคิวอย่าไป
99% ด้วยตรงเนี้ย จุดน้ำมัน
สู้ๆนะทุกคน
เอ๊ะ
เราเป็นกำลังใจให้
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เป็นกำลังใจให้
โอ้โหแม่งวิ่งอย่างช้า
อยู่นิ่งๆนะคิว
เราเป็นกำลังใจให้
เรียบร้อยกูโดนไอ้เหี้ยปิดประตูไม่ทัน
กูรักษาไว้เปล่า
เออช่วยด้วย ช่วยผมด้วยครับทุกคน
ทำไมรักษาตัวเองมานานจังวะรักษาตัวเองอะ
อืมมันปกตินั่นแหละ นานอย่างนั้นแหละ
ไม่นะ ช่วยผมด้วยครับช่วยผมด้วยครับมาแล้ว
เอาเปิ้ลเลย เก็บก่อน แป๊บนึงมีคน
20 บาท
โอ้โห20 บาทแล้วด้วยคุณไฮ
เฮ้ยชุบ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 
จะเอาไหมครับ 20 บาทครับ
เร็วเร็วเร็ว
ไม่งั้นผมจะไปช่วยคนอื่น
เฮ้ยเฮล
เร็วเร็ว
มีปีดเฮลมีปีด
ลีลาแต่ก็ได้ก่อนก็มา
เฮลมีปีด
เอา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 
เฮลมีปีด
เอาเฮ้ย เร็วๆมันมาแล้วน่ะไอโชว์มึงจะลากมาทำไมเนี่ยโชว์
ไอโจไม่รู้เรื่องเลย
กูไม่รู้
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ย
มัน
แล้วเพื่อนกูตายแล้วคุณไฮกูตายไหมน่ะ
เฮลมีเฮลมีเฮลมีโชว์
ว้ายชิบเป่งละ
บอสพันยาให้กูเดี๋ยวกูพันยาให้มันก่อน
มันเห็นกูปะวะ เฮ้ยมันไม่เห็นกูเว้ยในพุ่มอะ แอบในพุ่มมันไม่เห็นกูเว้ย
เฮ้ยชนะแล้ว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 
อีกถังเดียว
โอ้และอีผู้หญิงนี่มันมาฮิวค่ะ
<laughs>
ไปดิ เฮ้ยบอสบอสบอสแอบไปพุ่มก่อน
เอาตายเรียบร้อยโอ้
อย่าเพิ่งมึงจะคิวกูทำไม
เฮ้ยชุบดีชุบชุบชุบ
เฮ้ยฆาตกรอยู่ตรงนั้น
อ่ากูตายเลย
มาแล้วไอ้บอส แอบในพุ่มแอบในพุ่มแอบในพุ่ม
หนีไปหนีไปเป็นพวกมันแอบได้เลย
กูแอบในพุ่มแล้วมึงหาพุ่มแอบเลย
ได้ดิ ไอ้บอสมาชุบก่อน
เฮ้ยชุบชุบชุบ
บอสบอสบอสมานี่ก่อน
บอสชุบนะไอ้บอสฮิวไหนบอส
เดี๋ยวกูฮิวให้กูมี perk heal เพื่อน
ฮิวดิ ฮิวได้แค่คนเดียวเหรอ
ไม่รู้เลย
ชุบไปคิวก่อน
ไปแล้ว
เออชุบดีชุบดี
ฆาตกรอยู่แถวนี้
ไปดิ
หมอบก่อน
ไอ้บอสหลังไอ้บอสไอ้บอสหลังอย่าเพิ่งชุบเอ้ยชุบทันไหมชุบทันไหมไม่ทันหรอกมันมาแล้วมัน
เฮ้ยนั่นไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ฮิว
มาแล้วไปเลย
ฮิวกูด้วยดิเช่มึงไม่ฮิวกูอะ
ทันทันทัน เอ้าเชี่ยโทษทีกูนึกว่ามึง
เฮ้ยจะตายแล้วไอ้ชี้
ใจเย็นเพื่อน
โอ้ยมาตามกู
กูมาแล้ว กูมาแล้วกูมากูแล้วกูมาเร็ว
เร็ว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  เร็ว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 
จุก
ชุบชุบอย่าติดเล่นนะอย่าติดเล่นนะชุบนะ
แอะ เรียบร้อยที่กูไปละ
เออมันรู้ไหมมันพูดดักไว้ก่อนเฮ้ย อีคิวมันพูดดักกู
<laughs>
กูกำลังจะบอกเลย20
คิวคิวคิวมามามา
แม่งรู้ไง
มา เฮ้ยมึงเปิดประตูเสร็จไปอยู่
มาดิมาดิเดี๋ยวกู มันฮิวได้ปะ
ด้านหลัง
เพิ่มเปิดกล้อง
ฮิวเดี๋ยวฮิวให้
มาอยู่ด้านหลัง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 
แล้ว
เร็วๆ
เฮวเฮวเฮว
ช่วยบอสหน่อย
เรียบร้อย
เชี่ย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 นั่นไงมา
โชว์โชว์เฮว
ไอโชว์ไอ้
แล้ว
เอาทำไมข้าคานอ่ะ
ไม่ต้องมีคนมา
ตายไง
โดนตี
ชุบกูหรอก
แอะ
ไม่ต้องมีคนมาชุบกูหรอกไอ้เหี้ย
โอ้โห สรุปกูต้องย้อนกลับไปช่วยบอสแทนไอ้ต้องย้อนกลับไปช่วยบอสแทนเพราะว่าฝั่งนี้มันโดน
เออ
ไอ้บอสโดนขังอยู่
โอ้มันเดินเฝ้าเลยว่ะที่
โอ้โห โอ้โหแล้วแม่งเห็นกูอีก
แอดแอร์แอดแอร์แอดแอร์
แอดแอด
เครื่องหมายตัวหนอนเครื่องหมายตัวหนอนเครื่องหมายทหาร
ไอ้ที่ไม่เนียนว่ะ <laughs> เรียบร้อยแพ้
ไอ้เหี้ยผู้มันเล็กอ่ะผู้มันเล็ก
แพ้เหรอ
หาอะไรกิน
แพ้ดิ
อ่ะ
หาอะไรกินก่อนดีกว่า
เรียบร้อยครับโอเค
เปิร์กต่อสุ่มเปิร์กต่อดีกว่า
เป็นไงบ้างครับทุกคนสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็ แพ้ไป2รอบเลยตอนกูเป็นฆาตกรด้วย
บายเปิร์กเยอะ
โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้นะครับผมส่วนวันนี้ก็ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย
หาอะไรกินดีกว่า
บายบาย